สุดยอดมากๆเลยสุดยอดมากๆเลย
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับยังไงก็ฝาก
บ
MV เพลงบักหน้าโง่ด้วยนะครับซิงเกิลแรกจากคุณครูพี่ตั้มแล้วมี
ผมร้องได้นะเพลงพี่เขา
เอ้าไหนลองร้องสิ
อ่ะ ห้องไห้
อ้าว ห้องไห้ให้มันซวงเหรอ
แล้วนะ มันร้องคำแรกว่าอะไรนะพี่ต้นหก สิมีไผอีกน้อนางสิเฮ็ดสุอย่างได้สำหรับตัว ให้หมู่จ้าว่าหนักบักนาโง่ไอ้ก็ยอมเฮ้ย
ยอม เดี๋ยว
พี่ก็ร้องเพลงนุกได้นะ
เอาละ
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่รัก และฉันก็หวั่นก็ไหวทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง
เดี๋ยว
ดี
เดี๋ยว
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
พบกับเธอ อ๋อ นี่ซิงเกิลล่าสุดจากคุณเหรอใช่ไหมคุณนุก
อย่าพูดมาก
เอา เสียอาการไง ซิงเกิลล่าสุดจากคุณอ่ะซิงเกิลที่3ใช่ไหม อะไรเนี่ย
เอางี้ดีกว่า